Good morning ตอนนี้นะคะเป็นเวลา7:37 นาทีเปิดเทอมวันแรก คือเมื่อวานนอนตอนตี 2ไปอาบน้ำก่อนนะคะ เราจะมาจัดหน้าม้าจิ๋วที่บอกว่าเป็นหน้าม้าจิ๋วนะคะ เพราะว่ามันมีแค่นี้ทุกคน <laughs> เรียกว่าเป็นหน้าม้าไหม แต่อันนี้ก็อาจจะบางไป นี่นะคะสกินแคร์ของเราชอบใส่เป็นกองแบบนี้ไว้โอ๊ยลืมเอาสำลี เปิดเทอมวันแรกก็เป็นแบบนี้นะคะทุกคน ตอนนี้นะคะเราอยู่ปี 2นะคะคณะศิลปกรรมสาขาการละครเมื่อวานไม่น่าแบบนอนดึกเลยอะช่วงนี้เป็นแบบเป็นค้างคาวฝึกหัดอะทุกคนค้างคาว trainee นะคะทุกคนเราจะมาแต่งหน้ากันดีกว่า ตลกอะ วันนี้เป็นวันดีนะคะ เป็นวัน vlog ที่ดีเพราะว่ามีอะไรทำทั้งวันเลย คือลืมไปแล้วว่าต้องทำยังไงกับ คือปิดเทอมมานานนะเนาะ หน้าตาตลกอะ Good morning Good morning Let's go ไปไหนก่อน ไม่รู้ ไปก่อนละกันนะคะ เราจะมาแพ็กกันนะคะโอเคก็แก๊กทุกคนอันนี้น่ารักมาก เป็นพัดปากการวมสี power bank card holder นะคะ เรียบร้อย นี่น่ารักไหม เอาไปเอามาก็เยอะเลยนะนี่ คือกระเป๋าตุงแล้วอะทุกคน อ้วนมาก เดี๋ยวเรามาเตรียมแก้วก่อน ใส่น้ำแข็งแล้วนะคะ นี่ค่ะ เอาไปด้วยหนึ่งลูก เอาไปกินนะคะโดนดุปะเนี่ย ไม่เป็นไร และยานพาหนะที่เราจะใช้วันนี้ก็คือสกูตเตอร์ สาวน้อยสกูตเตอร์ในธรรมศาสตร์รังสิต ไปกันดีกว่า เช็คเช็คเจอแล้วนะคะ เพื่อนหนึ่งคนแรก ชมรมคนรักเต้าหู้ขาว ปี 2เราจะเป็นคนดีนะคะ เราจะตั้งใจเรียนเป็นเพื่อนกันนะคะ เราจะไปเรียนศิลปะตะวันตกกันนะคะเพื่อนๆ
4023ครับ
เหนื่อย เรายังไม่เจอห้องเลย นี่ไง โอ้โห เจอแล้ว เกือบจะสายแล้วนะคะ ห้องนี้ หอมส้มซะด้วย
หึงน้ำห้องหอมน้ำผึ้ง
Hello Xin chào おはようございます你好 Hola แล้วก็ภาษาอะไรอีกอะ
ตอนนี้เรียนใกล้เสร็จแล้วนะคะ จะจบคาบแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปพักกลางวันกัน หิวข้าวมากทุกคนเพราะว่าเมื่อเช้าไม่ได้กินข้าว TMI วันนี้นะคะ คือเราอยากกินทงคัตสึอาโกมากทุกคน เดี๋ยวรออาจารย์ปล่อยก่อนนะคะ ตอนนี้นะคะเรากำลังเดินไปกินข้าวกัน เราจะไป JC หรือ C JC ไป JC เราจะไปกินข้าว JC กันนะคะ วันนี้หนูจะมารีวิวป้ายหนูนะคะ คนเดียวกันไหมคะเนี่ยเหมือนไหมคะ
น้องโบอยู่ตรงลงเจซีนะ
ขอบคุณค่ะ
ออดิชั่น
ไม่รู้อ่ะโอ้หลายแอปอยู่ วันนี้เรากินอะไรคะ กินอะไรใหม่ๆค่ะคั่วกลิ้ง คือปีหนึ่งอะ365 วันกินคั่วกลิ้งไปแล้ว400 วัน โอ้ยโอ้โหยตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราจะไปซื้อเข็มมอนะคะ หลังจากนั้นเราจะไปเรียนกัน แต่มันน่าจะเหลือเวลานะคะ เราอาจจะยังไม่ต้องเรียนอาจจะไปนั่งเล่นก่อนสำหรับน้องๆคนไหนที่ต้องการซื้อเข็มซื้อตุ้งติ้งนะคะ ไปซื้อที่ศูนย์หนังสือธรรมศาสตร์ได้เลย โอ้โหหัวหนู ถึงแล้วนะคะโรงละคร นี่คือที่ที่เราแบบว่ามาแทบจะทุกวันนะคะ คนเยอะมากช่วยด้วยเถอะ เฮ้ยอย่าชนนะ แล้วทำไมแอคยกเราไว้ไม่ยกอ่ะ ทุกคนคะเราอะมี2 sec คือ sec voice กับ sec acting แล้วประเด็นคือ acting อะยก แต่ไว้ไม่ยก
อันนี้มันคือตัวกล้องมันเหรอ อันนี้คือจอ แล้วถ้ากลับกล้องอะ
ก็เราเขา confirm มันที่ใครบ้าง มีอะไรบ้าง ไล่ชื่อมาเลย ถ้ามีอันไหนไม่ได้จะตบ
เพื่อนชื่อโบลิ่งครับ โรงเรียนวสวประสานมิตร เป็นเพื่อนคนแรกในคณะนี้ คุยเป็นคนที่คุยได้ทุกเรื่อง แล้วก็มีหลายงาน มีทั้ง TUTV กทากร Higher Level คือความสามารถนี่คือ all around
น้องคนนี้นะคะ ชื่อคามินเป็นสาวเหนือเหมือนกันค่ะเหมือนกับดินคามินเป็นคนชอบสีผม อันนี้หนูย้อมให้คามินด้วย ใช่แล้วก็คามินหน้าเหมือนนกมากๆ แล้วคามินก็มีนกด้วยค่ะคามินชอบสัตว์แบบว่าสัตว์แปลกๆแบบงูแบบน่ากลัวน่ากลัวแต่คามินมองว่ามันน่ารักได้ แล้วก็คามินเต้นเก่งมากค่ะ
เพื่อนชื่อเพชรใสนะคะ ก็รู้จักกันมานานมากประมาณ7-8 ปี ความสัมพันธ์ไม่ได้เริ่มมาจากเพื่อน เป็น feel แบบเราปลื้มเขา ขอให้ได้แบบเป็นแฟนกับคนนี้ ขอแค่แบบได้อยู่ใกล้ชิดก็พอ นั่นแหละเป็นเพื่อนรักค่ะ
วันนี้เราเลิกเรียนไวนะคะ เพราะว่าเป็นวันแรก ครูเขาพูดว่าแบบไม่ต้องเรียกเป็น พี่หรือว่าไม่ต้องเรียกเป็นครูไม่ต้องเรียกเป็นอาจารย์แบบสามารถเรียกโซ่ได้เลยอะไรอย่างนี้เขาสนุกสนม อยากให้แบบทุกอย่างมันเท่าเทียมอะไรแบบนี้ ตอนแรกก็แบบไม่ค่อยชินแต่ว่าหลังๆก็เริ่มแบบชินแล้ว นี่นะคะ เพื่อนเดินออกไปหมดแล้วนะคะเนี่ยแต่พวกเรากลับบ้านไม่ได้นะคะ พวกเรามีประชุมคทากรนะคะ ตื้อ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  เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว เหลือเวลาอีกประมาณ 30 นาทีนะคะ เอ้ยทำไมไม่โฟกัสเลยอะอ๋อโฟกัสแล้ว ประชุมอยู่นะคะ
แล้วมีแนวโน้มจะมีเพิ่มไหมหรือว่าประมาณนี้คือคง
เหนื่อยมากค่ะทุกคน
สโคปงานใหญ่ทำงานยากนะคะเพื่อน
เราต้อง boost กันแล้วค่ะ
ๆพูดต่อหายใจ
6:40 ถึง 1 ทุ่ม VTR บวกแนะนำตัวน้องๆ เข้ารอบเก็บคะแนน สปอนเซอร์ ปิดพิธีโฟคนออก ทุกคนคือเหนื่อยมาก ในที่สุดเราก็ถึงห้องแล้วนะคะคือจริงๆอ่ะจะพาเพื่อนทุกคนอ่ะมากินโรตีหน้าโมดิพาเพื่อนมาถึงแล้วนะคะ แต่ว่าคุณลุงยังไม่มา ไม่ใช่คุณลุงนะคะ แต่ว่าแบบคุณพี่เขายังไม่มา แล้วก็เลยขึ้นห้องมากินส้มอย่างเดียวนะคะ วันนี้เราจะต้องขอลากันไปตรงนี้นะคะ เหนื่อยมากอ่ะ บ๊ายบาย กินส้มและ